สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานทุนการศึกษาพระราชทาน วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเก้า นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะกรรมการมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร มทส คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนงานมูลนิธิ และผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนำนักเรียนทุนพระราชทานรุ่นที่ สิบห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานทุนการศึกษา นักเรียนทุนพระราชทานดีเด่นรุ่นที่ สิบสอง และครูดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานโล่เชิดชูเกียรติ กับนักเรียนทุนพระราชทานรุ่นที่ หก รุ่นที่ เจ็ด และรุ่นที่ แปด ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้าและนักเรียนทุนเฉลิมพระเกียรติ ในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท แสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้บรรจุเข้ารับราชการ และรับพระราชทานทุนศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ในการนี้คณะครูผู้ดูแลนักเรียนทุนพระราชทานร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้ดำเนินโครงการทุนการศึกษาพระราชทานด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ และเงินจากผู้บริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร มทส สิบสี่ ปีที่ผ่านมามูลนิธิได้จัดสรรทุนพระราชทานไปแล้ว เจ็ดร้อยเอ็ด ล้านบาท มีนักเรียนได้รับทุน สิบสี่ รุ่น สองพันสองร้อยสี่สิบ ราย ปัจจุบันมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีแล้ว แปด รุ่นกว่า เก้าร้อย ราย ร้อยละ แปดสิบ มีงานทำทั้งในภาครัฐและเอกชน และร้อยละ หกสิบห้า กลับไปทำงานในภูมิภาคและภูมิลำเนาของตนเอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มูลนิธิได้จัดสรรทุนพระราชทานสำหรับนักเรียนทุนรุ่นที่ สิบห้า จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย และรุ่นที่ เจ็ด ถึงรุ่นที่ สิบสี่ จำนวน เก้าร้อยเก้าสิบแปด ราย ที่กำลังศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและปริญญาตรี รวมเงินทุนพระราชทานในปีนี้ เก้าสิบหก ล้านบาท และในปีนี้คัดเลือกนักเรียนทุนดีเด่นรุ่นที่ สิบสอง จำนวน สิบ ราย เป็นผู้ที่มีผลการเรียนดีเยี่ยม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีทัศนคติที่ถูกต้องดีงาม มีจิตอาสา และคัดเลือกครูดีเด่นจากทุกภาค แปด ราย ที่ทุ่มเททำหน้าที่ครูเพื่อศิษย์อย่างแท้จริง สมควรแก่การยกย่อง เข้ารับพระราชทานโล่เชิดชูเกียรติสำหรับนักเรียนทุนพระราชทานมทสที่สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี ได้รับการคัดเลือกให้รับทุนเฉลิมพระเกียรติ ในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เป็นทุนการศึกษาระดับปริญญาโทในต่างประเทศและในประเทศ ที่ได้บรรจุเข้ารับราชการ สิบ ราย บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปฏิบัติงานในหน่วยราชการต่างๆโดยปฏิบัติราชการในส่วนกลาง สอง ปี แล้วจึงไปศึกษาต่อระดับปริญญาโท เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจะกลับไปปฏิบัติราชการยังภูมิลำเนาของตนเองต่อไป นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ สำหรับนักเรียนทุนพระราชทานมทสที่ล้วนมีจิตใจมั่นคง จงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์มุ่งมั่นดำรงตนให้ถึงพร้อมด้วยความดี มีคุณธรรม และความรู้ ร่วมทำประโยชน์ให้ส่วนรวมและประเทศชาติ ตอบแทนคุณแผ่นดินต่อไป โอกาสนี้ได้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ผู้เข้ารับพระราชทานทุนการศึกษา
ตามที่ได้รายงานให้ทราบถึงความสำเร็จในการดำเนินงานของโครงการทุนการศึกษาพระราชทาน ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีนั้น น่าชื่นชมอย่างยิ่ง จึงขอชมเชยทุกท่าน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการปฏิบัติ พัฒนางานของมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน ทั้งขอแสดงความยินดี กับนักเรียนทุกคน ที่ได้รับทุนการศึกษาและสำเร็จการศึกษา แล้วกำลังจะออกไปประกอบอาชีพการงาน ตลอดจนนักเรียนทุนดีเด่นและครูดีเด่น ที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ หวังว่าทุกคนจะมุ่งมั่นพัฒนาตนเองต่อไปในทุกด้าน ให้ถึงพร้อมด้วยความรู้ ทัศนคติที่ดีงามและคุณธรรมความสุจริต จะได้สามารถสร้างสรรค์ ความดีความเจริญให้แก่ตนเองและชาติบ้านเมืองได้สืบไป
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่งประกาศเกียรติคุณเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้งและ หนึ่งร้อยแปด ครั้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในส่วนภูมิภาคของเหล่ากาชาดจังหวัดภาคหนึ่ง วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมกรุงศรีริเวอร์อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในการพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่งประกาศเกียรติคุณเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้งและ หนึ่งร้อยแปด ครั้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในส่วนภูมิภาคของเหล่ากาชาดจังหวัดภาคหนึ่งได้แก่พระนครศรีอยุธยา นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ และอ่างทอง จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ราย เพื่อแสดงความขอบคุณเชิดชูเกียรติผู้มีจิตศรัทธา บริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจ ไม่หวังสิ่งตอบแทน เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยและยกย่องหน่วยงานผู้สนับสนุนการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องเสมอมา ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีถวายเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่งแก่พระภิกษุจำนวนหนึ่งรูปประกาศเกียรติคุณจำนวนหนึ่งรูปเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้งจำนวน สิบสอง รูปและ หนึ่งร้อยแปด ครั้งจำนวน เจ็ด รูปผู้บริจาคโลหิต หนึ่งร้อย ครั้งรับพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่งจำนวน สองร้อยเก้าสิบสอง รายหน่วยงานผู้สนับสนุนการบริจาคโลหิตรับพระราชทานประกาศเกียรติคุณจำนวน สามสิบหก รายและผู้บริจาคโลหิตรับพระราชทานเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้งจำนวน เจ็ดร้อยห้า รายและ หนึ่งร้อยแปด ครั้งจำนวน เจ็ดสิบสอง ราย ทั้งนี้ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยมีหน้าที่ในการจัดหาโลหิตบริจาคโดยมีเหล่ากาชาดจังหวัดและโรงพยาบาลสาขาบริการโลหิตทั่วประเทศ สิบสอง ภาคบริการโลหิตแห่งชาติเพื่อให้บริการโลหิตกับโรงพยาบาลทั่วประเทศ แต่ละปีศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสามารถจัดหาโลหิตได้ประมาณร้อยละสี่ของประชากรซึ่งการจัดหาโลหิตยังไม่สม่ำเสมอตลอดปีในขณะที่ความต้องการโลหิตเพิ่มมากขึ้นร้อยละแปดถึงสิบของทุกปี โรงพยาบาลต่างๆยังมีผู้ป่วยเป็นจำนวนมากที่มีความต้องการใช้โลหิตในการรักษาพยาบาลร้อยละเจ็ดสิบเจ็ดใช้กับผู้ป่วยที่เกิดภาวะสูญเสียโลหิตฉับพลันจากอุบัติเหตุการผ่าตัด อีกร้อยละยี่สิบสามใช้กับผู้ป่วยโรคเลือดอาทิโรคโลหิตจางทาลัสซีเมียเกล็ดเลือดต่ำฮีโมฟิเลียดังนั้นหากผู้บริจาคโลหิตบริจาคสม่ำเสมอทุกสามเดือนหรือปีละสี่ครั้งจะทำให้มีโลหิตที่เพียงพอสำหรับผู้ป่วยอย่างสม่ำเสมอตลอดปี
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานทางสัตวแพทย์เพื่อตรวจรักษาและผ่าตัดทำหมันแก่สัตว์เลี้ยงของประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นวันแรก วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปทรงงานทางสัตวแพทย์เพื่อตรวจรักษาและผ่าตัดทำหมันแก่สัตว์เลี้ยงของประชาชนที่มารับบริการที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเป็นวันแรกโดยทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญกับการดูแลสัตว์เลี้ยงและสัตว์ไร้ที่พึ่งให้สามารถดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกับคนได้อย่างปกติปราศจากโรคภัยรวมถึงมีโอกาสได้รับบริการดูแลสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงทั้งคนและสัตว์ภายใต้หลักสุขภาพหนึ่งเดียวและยังช่วยแบ่งเบาภาระของประชาชนตลอดจนควบคุมการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าตามยุทธศาสตร์โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นของขวัญเนื่องในเทศกาลปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมานจังหวัดนครราชสีมาเป็นศูนย์กลางการให้บริการตรวจรักษาสัตว์ป่วยทั่วไปสัตว์ป่วยอนาถาในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาและพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างที่ได้มาตรฐานระดับสากลมีศักยภาพความพร้อมในการดูแลสุขภาพสัตว์อย่างครบวงจรรองรับการให้บริการกับสัตว์เฉพาะทางด้านอายุรกรรมทั่วไปศัลยกรรมกระดูกและข้อต่อศัลยกรรมเนื้อเยื่ออ่อนคลินิกเวชศาสตร์ฟื้นฟูรวมถึงบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและทำหมันตลอดจนพร้อมช่วยเหลือสัตว์ป่วยฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีบริการกายภาพบำบัดทาราบำบัดแผนกดูแลสัตว์ป่วยในห้องปฏิบัติการทางโลหิตวิทยาและพยาธิวิทยาโดยเปิดให้บริการทุกวัน
องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาส วันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอรามันจังหวัดยะลาพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีไปประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยและการให้ความช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่จังหวัดยะลาซึ่งเกิดฝนตกหนักและเกิดน้ำท่วมในเจ็ดอำเภอราษฎรเดือดร้อนกว่า หกพันแปดร้อย ครัวเรือนเสียชีวิตสี่รายต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน หนึ่งพัน ถุงไปมอบแก่ผู้ราชการจังหวัดและนายอำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรเพื่อเชิญไปมอบในพื้นที่ต่อไป พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อปรุงอาหารสุกใหม่ถูกสุขอนามัยให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ จากนั้นลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ศูนย์อพยพวิทยาลัยการอาชีพรามันและพื้นที่ตำบลอาซ่องอำเภอรามัน ในช่วงบ่ายองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน สองพัน ถุงไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสพร้อมกับลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลลำพูอำเภอเมืองนราธิวาส ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ ทั้งนี้จังหวัดนราธิวาสเกิดฝนตกหนักปริมาณน้ำฝนมากกว่า สี่ร้อย มิลลิลิตรทำให้น้ำในลุ่มน้ำต่างๆเอ่อล้นเข้าท่วมในพื้นที่ สิบสาม อำเภอราษฎรถูกผลกระทบกว่า สี่พันห้าร้อย ครัวเรือนปัจจุบันสถานการณ์เริ่มคลี่คลายลงบ้างแล้ว ทั้งนี้จากเหตุอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดยะลาปัตตานีและนราธิวาสมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดตั้งศูนย์บรรจุและมอบสิ่งของพระราชทานที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบ จังหวัดปัตตานี ซึ่งที่จังหวัดยะลาได้มอบถุงพระราชทานจำนวน สองพันห้าร้อย ชุดและเต็นท์นอนขนาด หนึ่งถึงสอง คนจำนวน สามสิบ หลัง ที่จังหวัดนราธิวาสมอบถุงพระราชทาน สองพัน ชุด ชุดกีฬา หนึ่งพัน ชุดและเต็นท์นอน ห้าสิบ หลังส่วนที่จังหวัดปัตตานีมอบถุงพระราชทาน หนึ่งพัน ชุดและเต็นท์นอน ห้าสิบ หลัง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก่ผู้ที่มาลงนามถวายพระพรเนื่องในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ วันจันทร์ที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่สำนักพระราชวังได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับลงนามถวายพระพรตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ได้แก่พระบรมมหาราชวัง บริเวณสนามตรงข้ามศาลาสหไทยสมาคม พระราชวังบางปะอิน วังไกลกังวล พระตำหนักภูพิงราชนิเวศ พระตำหนักภูพานราชนิเวศ พระตำหนักทักษิณราชนิเวศซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานปฏิทินหลวง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก่ผู้ที่มาลงนามถวายพระพร เนื่องในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ ทั้งนี้โปรดแต่งกายสุภาพและแสดงบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับชาวไทย สำเนาหนังสือเดินทางสำหรับชาวต่างชาติที่จุดคัดกรองสำหรับประชาชนที่มาลงนามในพระบรมมหาราชวัง สามารถนำรถยนต์จอดได้ที่บริเวณท้องสนามหลวงฝั่งทิศเหนือ มีอุโมงค์ทางเดินลอดถนนหน้าพระลานจากสนามหลวง มีบันไดเลื่อนขึ้นลงใกล้ประตูมณีนพรัตน์เข้าออกวัดพระศรีรัตนศาสดารามทางประตูสวัสดิโสภา ตรงข้ามกับกระทรวงกลาโหม
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ คุณปิยณีเทียมอมพรและดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ